สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ มาติดติดกันหลายวันมาก ช่วงนี้เพลง K-pop ออกเยอะมาก comeback หลายวงมาก แล้วก็แบบน่าสนใจทั้งนั้นเลย จนไม่รู้ว่าแบบจะเลือกทำ react วงไหนดี <laughs> โอเค วันนี้เรามากับเพลงใหม่ของน้องๆ CRAVITY นะคะ กับเพลง My Turn เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวจะไปเริ่มดูกันเลยละกันนะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง เริ่ม สีผมไฟแบบ แสงสีสุดมาก เท่มากอ่ะ อืมท่อนนี้พอนะ เหมือนแบบดูพวกอนิเมะกีฬาอยู่อะ ฉากเนี้ยเท่มากเลยอะ รถอะ โอ้ มีทำจอแคบด้วยนะ โอ้ ใช้ ซี จี เยอะอยู่ เท่มากเลยอะ ฉากขับรถฉากอะไรคือโคตรเท่เลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำแปลกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีเนาะ โอเคค่ะ เราก็กลับมาแล้วเนาะ หลังจากที่ไปอ่านคำแปลมา เพลงนี้มันแบบ ถ้าจะให้พูดแบบสั้นๆก็คือเหมือนเพลงประกาศศักดาอะไรประมาณนี้ทุกคน คือตอนที่ฟังเมื่อกี้เราจะได้ยินคำว่า get off my way กับ no one can stop me ก็คือ ให้หลบไปซะแบบไม่มีใครมาขวางฉันได้หรอกอะไรประมาณนี้ แล้วคอนเซปต์ก็แบบ เออ มันก็ มีความสอดคล้องเนาะกับการที่เอาพวกเรื่องแบบกีฬาการแข่งขัน รถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาสื่อในเรื่องของความหมายตรงนี้ออกมาเนาะ คือเราก็รู้กันอยู่ว่าในวงการไอดอลยิ่งแบบ เคป๊อป อย่างเงี้ยมันแบบแข่งขันกันสูงมาก แล้วก็มีวงเยอะแยะที่แบบเดย์ออกมาแล้ว บางทีคนไม่ค่อยรู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ เพลงนี้ก็เหมือนเป็นการประกาศว่าเนี่ยเรายิ่งใหญ่เราจะแบบว่า มาแล้วนะแบบหลบไปซะอะไรประมาณนี้เออ ก็ สุดอยู่นะ แล้วก็คือแบบน้องเท่มากทุกคน <laughs> ว่าเราอะชอบเพลงเดบิวต์แล้วก็ Cloud Nine มาก คือลุคตอนน้องสดใสมันก็ดีอะส่วนลุคนี้ก็แบบ โคตรเท่อะคือแบบทำไมเท่ขนาดนี้วะ เติบโตมาได้อย่างดีจริงๆ ส่วนพวกฉากอะไรเงี้ยก็คือแบบแสงสีอลังการมากเวอร์ คือแบบไฟอะไรเยอะขนาดนั้นนะสปอตไลท์ เออ เราชอบตรงที่ว่าเพลงมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มีทำนองอะไรเยอะแยะ มันเหมือนแบบ เออเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะก็แบบ วินละปะอะไรประมาณนั้น <laughs> เออ ก็ประมาณนี้นะทุกคนกับเพลง My Turn เนาะยังไงก็ฝากไปปั่นวิวให้น้องๆกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปกันเท่านี้ละกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เราด้วยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย